นี่เจ้าของให้ตัวจริงนี่คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า เอ่อคุณแม่ชื่อว่าอย่างเนาะ
ชื่อว่าแม่มะลิวัลย์จ้า
แม่มะลิวันโอ้อันนี้เป็นขั้วอย่างเอิ้นน่ะ
ถั่วลิสงค่ะ
มันเป็นขั้วดินบ่
เอากับถั่วดินนั่นล่ะ
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อืมเอาเอากันไปเอากันไป <laughs> ขายกิโลก็ได้นี่เนี่ย
<laughs> ขายกิโลสามสิบห้าจ้า
สามสิบห้าบาทก่อนเขาจีกงนี่เขาได้ล้างดินออกบ่
บ่ได้ล้างค่ะ คันล้างมันเน่า
อ๋อครับ
เวลาเราสิต้มเราจั่งล้าง
โอ้ครับอืมเขาปลูกจากเดือนจากมือมันได้ผล
สาม สามเดือน
สามเดือนได้เก็บเทื่อนึง
จ้า
โอ้นี่นี่เบิ่งวิธีการผลิต
จ้า
พูดเบิ่งวิธีการผลิตอืมครับเออเนี่ยเวลาเราปลูกมันปลูกยากปะ
ก็บ่ยาก เราก็ไถแล้วก็ปั่น
จะพ่อดำหน้าบ่ปลูกยากเกินบ่โอ้
จ้าส่ำเราดำนาบ่ ก็บ่ยากส่ำเราดำนาดอก
แม่นบ่
เราปลูกถิ้มไว้แล้วเราก็น้ำเข้าเดือนละเที่ย
เดือนหนึ่งบ่เขาฉีดน้ำบ่หรือว่าปล่อยน้ำน้ำลงคลอง
เที่ย ปล่อยไปตามคลองมันตามร่องมัน
โอ้ครับครับครับเดือนละเทื่อ
จ้า เอาน้ำ มันสามเดือนเราต้องเอาเข้าสามเที่ย
อืมครับบาดนี้การปลูกใหม่ๆเนี่ยการปลูกใหม่ๆเนาะใช้ก้นหลุมบ่หรือว่า
ก้นหลุมจอก
หรือว่าหรือว่าหว่านไปเลย
จอกจอกเป็นหลุม
หลุมนึงใส่จักเม็ด
ห้าเมตร
ห้าเม็ด
จ้า
ขึ้นทุกหลุมบ่
ขึ้นทุกหลุมเลย ถ้าแบบนั้นขึ้นขึ้นจั่งซั้น
โอ้
มันสิขึ้นจั่งซั้น
อืม ครับครับครับแม่แม่ถามนี่ว่าระหว่างปลูกปลูกถั่วนะกับไปตัดอ้อยอันไหนดีกว่ากันเนี่ย
ก็เขาเจ้าว่าไปตัดอ้อยมันก็ดีอยู่แต่ว่ามันเมื่อย
ดีกว่า ดีกว่าละอย่างเนาะ
ดีคนละอย่างอันนี้เราปลูกไว้
ครับอืม
เรา เราบ่ได้มาตากแดด เวลาเรามาเก็บเกี่ยวเราก็มาเก็บเกี่ยวเที่ยเดียว
อ๋อครับ
ตัดอ้อยมันก็ตัดคุมื้อเนาะ ตากแดด
ครับ ครับ
หั้นเดะ
โอ้เป็นนี่แหละครับวิธีการปลูกถั่วการเกษตรของของชาวนาของชาวไร่
ของ ของชาวอือเกษตรกร
ครับ เกษตรกรครับมื้อนี้ก็ผมแอ๊ดดี้ก็มีของมาฝากไม่ชมมีแค่มื้อนี้เอาสาระก่อนเด้อ <laughs> เอาสาระก่อนครับคือมีของมาฝากก็คือว่ามีการปลูกถั่วการปลูกพริกเก็บพริกไปจั่งไหนมาจั่งไหนได้รายได้ดีบ่ การลงทุนแพงบ่นี่แม่ลงทุนหลายปานใดแม่
ลงทุนก็บ่บ่บ่แพงปานใด บักถั่วนี่มันเป็นเราเก็บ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 เกี่ยวไว้เอง
โอ้เก็บเกี่ยวไว้เอง
จ้า
บาดนี้สมมุติว่ามือใหม่เพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดจั่งใด
เราก็ไถ ไถแล้วเราก็มาไถแล้วเราก็ปั่น
ครับ
ดินให้มันนวล
อาๆครับ
เราก็หว่านปุ๋ย บัดนี้เราก็มาตีคูแบบขึ้นแบบนี้
อืม
เราก็เอาบักจกจอกจอกจอก
ครับ
ก็กกกกกกไป
อ๋อ
<coughs> บ่เฮ็ดยาก
ครับครับครับอ่าจั่งใดก็ขอบคุณแม่ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณเด้อครับอ่ะมื้อนี้ก็คือ ประสบความสำเร็จอีกหม้องหนึ่งแล้วครับ ว่ามาลงท่งลงท่า
จ้า
ร้อนร้อนแต่จำเป็นนี่แหละครับ ขนาดอีแม่เลานี่เฒ่ากว่าผมเลาลงทุ่งเลายังบ่ร้อน
ร้อยหก หกสิบห้าแล้ว
พู้นน่ะข้อยเพิ่งจะสิบแปดปีเอง
<laughs>
เอ้าพี่เก๋
อ่ะ
พี่พี่เก๋ห้องก็สิบแปดบ่ครับ
จ้าอืมสิบเจ็ดสิบแปดครับเออฟ้าผ่าตามมึงนี่แม่เนาะ <laughs> ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ติดตามอย่าลืมนะครับผู้ใดเบิ่งแล้วกดติดตามกดซับตะไคร้สับบักข่าสับอ้อยตัดโอ้ยเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะผู้จัดการ
สับตะไคร้เหรอ
อาสับตะไคร้ครับในช่องของแอ๊ดดี้ผีก่องกอยหรือว่าเก๋ก่องกอยครับสำหรับมื้อนี้เฮาสามคนเอาไว้ส่ำนี้ก่อน
จ้า
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับแม่ขอบคุณหลายๆเก็บดูไหมเราเอ็ดเบิ่งมันเป็นจังได